ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าเป็นภิกษุ เพราะทำลายธรรมะเจ็ดประการ ธรรมะเจ็ดประการเป็นไฉน คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส ราคะ โทสะ โมหะ มานะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าเป็นภิกษุ เพราะทำลายธรรมะเจ็ดประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าเป็นสมณะ เพราะสงบธรรมะเจ็ดประการ ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ เพราะลอยธรรมะเจ็ดประการ ชื่อว่าเป็นโสติกะ เพราะเป็นผู้ไม่ร้อยรัดธรรมะเจ็ดประการ ชื่อว่าเป็นนหาตกะ เพราะอาบธรรมะเจ็ดประการ ชื่อว่าเป็นเวทคู เพราะรู้ชัดธรรมะเจ็ดประการ ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ เพราะเป็นผู้ไกลธรรมะเจ็ดประการ เจ็ดประการเป็นไฉนคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส ราคะ โทสะ โมหะ มานะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าเป็นอรหันต์ เพราะเป็นผู้ไกลธรรมะเจ็ดประการนี้แล